วันนี้จะพามาแกะพัสดุของซานริโอมือสองกันนะคะ บางชิ้นก็มือหนึ่งค่ะ แต่ว่าเราตีเป็นมือสองทั้งหมดเนาะเพราะว่าบางชิ้นเป็นของสะสมของเจ้าของคนเก่าเริ่มกันที่พัสดุชิ้นแรกเลยนะคะ
มา
ที่ร้านก็แถมขนมมาให้ด้วยค่ะ อร่อยดีนะคะ ส่วนของที่สั่งมาเนี่ยก็จะเป็นของสะสมของเจ้าของคนเก่านะคะแต่ว่าเศร้าใจมากค่ะทุกคนพอแกะออกมาแล้วน้องแตกแล้วก็หักแบบนี้ค่ะ
แต่
เราก็เลยต้องเอากาวมาแปะน้องนะคะแล้วก็เปลี่ยนคืนไม่ได้ด้วยเสียใจ
แต่
ไม่เป็นไรค่ะ move on ไปต่อกล่อง 2 เลยนะคะ กล่องนี้ก็ได้มาเป็นมือ 2 เหมือนกันค่ะทุกคนบางชิ้นเนี่ยเขาก็ไม่มีขายในช็อปแล้วนะคะร้านนี้ก็แถมตุ๊กตาไมเมแล้วก็คลิปหนีบกระดาษมาให้ด้วยนะคะ
ร้าน
ส่วนของที่เราสั่งมาเนี่ยก็จะเป็นพวกไดอารี่ของคิตตี้ค่ะทุกคนไดอารี่เล่มแรกของคิตตี้จะเป็นสีชมพูนะคะ
ได
มีปากกาแถมมาด้วยค่ะ ส่วนด้านในก็จะเป็นแบบมีเส้นแบบนี้เลยนะคะ เอาไว้จดไดอารี่ก็คือน่ารักมากจิ๋วๆอันนี้ก็คือพวงกุญแจนะคะ
อัน
แล้วก็มีกระดาษโน้ตเอาไว้จดเบอร์โทรด้านในด้วยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นอัลบั้มที่เอาไว้ใส่รูปภาพได้นะคะส่วนไดอารี่เล่มสุดท้ายสีแดงอันนี้ค่ะทุกคนพิงไม่แน่ใจนะคะ
ส่วน
ว่าด้านในเขาเอาไว้จดอะไรใครรู้บ้างบอกหน่อยไปแกะพัสดุกล่องที่
เรา
3 กันนะคะ กล่องนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนเลยค่ะ แล้วก็มีของแถมมาให้หลายชิ้นเลย ชิ้นแรกที่เขาแถมมาจะเป็นขนมค่ะนอกจากจะมีขนมแถมมาแล้วนะคะ
นอก
ที่ร้านก็แถมสติกเกอร์มาให้ 2 ใบค่ะ ส่วนของที่เราสั่งนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าใส่เครื่องเขียนค่ะได้มานะคะ
ที่
จะเป็นมือหนึ่งค่ะทุกคนพิงไม่แน่ใจว่าในช็อปยังมีอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ตั้งแต่ได้มานี่ก็คือใช้ทุกวันเลยค่ะส่วนชิ้นสุดท้ายอันนี้จะไม่ใช่ของซานริโอนะคะ
ส่วน
แต่ว่าจะเป็นไดอารี่ของเกาหลีค่ะ ชื่อว่าแบรนด์ซอมกอม ด้านในก็จะเป็นไดอารี่แบบไม่มีเส้นแบบนี้นะคะปีนี้ก็คือเลือกยากมากเลยค่ะ
และ
ว่าจะใช้ไดอารี่เล่มไหนดีเอาไว้ก่อนแล้วกันนะคะ ส่วนพัสดุอันสุดท้ายก็คือรวมปากกาค่ะสำหรับพัสดุกล่องนี้นะคะ
สำหรับ
ทุกคนพิงก็ไปซื้อมาจากเจ้าของคนเดิมค่ะ เขาเลิกสะสมแล้วก็เลยไปขอซื้อต่อนะคะรอบนี้ก็เลยได้ปากกาแล้วก็ดินสอมาทั้งหมด
รอบ
3 แท่งค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบเปิดไฟได้ค่ะ แต่เสียดายไฟพังแล้วส่วนแท่งนี้จะเป็นไมเมอยู่ในถ้วยกาแฟนะคะแล้วก็จะเก็บน้องเข้ากลุ่แบบนี้เลยค่ะ
ส่วน
และนี่ก็คือของที่เราได้มาในรอบนี้นะคะ น่ารักทุกชิ้นเลยอะใครชอบดูแกะพัสดุซานริโอมือสองแบบนี้กดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้ด้วยนะคะ
ใคร
เดี๋ยวมาลงคลิปต่อค่ะ